รีรันมาแล้วหลายสิบปีเอาบทเก่ามาเล่นตลอดเวลา นึกว่าชาวบ้านจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน เออาก็พูดอยู่อย่างเดิม10 ปี 20 ปีก็พูดอยู่อย่างเก่าลอยหน้าลอยตาจีบปากจีบคอเราต้องต่อสู้กับระบบทักษิณ เราจะต่อสู้กับเผด็จการรัฐสภา เราจะต่อต้านคนโกงทุจริตคอร์รัปชัน เราจะเป็นประชาธิปไตยสุจริตเราจะต่อสู้กับระบอบทักษิณเราจะต่อต้านเผด็จการรัฐสภา เราจะเป็นประชาธิปไตยสุจริตเราจะต่อสู้ กับระบอบทักษิณเราจะมีเผด็จเราจะต่อต้านเผด็จการรัฐสภานั่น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 20 ปีมาแล้วก็ยังพูดอยู่แบบนี้ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะวันนี้ก็พูดจาเล่นบทพระเอกแต่เป็นพระเอกละครรีรันมาแล้วหลายสิบปีเอาบทเก่ามาเล่นตลอดเวลา นึกว่าชาวบ้านจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเออาก็พูดอยู่อย่างเดิม10 ปี 20 ปีก็พูดอยู่อย่างเก่าลอยหน้าลอยตาจีบปากจีบคอเราต้องต่อสู้กับระบบทักษิณ เราจะต่อสู้กับเผด็จการรัฐสภา เราจะต่อต้านคนโกงทุจริตคอร์รัปชัน เราจะเป็นประชาธิปไตยสุจริตเราจะต่อสู้กับระบอบทักษิณเราจะต่อต้านเผด็จการรัฐสภา เราจะเป็นประชาธิปไตยสุจริตเราจะต่อสู้ กับระบอบทักษิณเราจะมีเผด็จเราจะต่อต้านเผด็จการรัฐสภานั่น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 